โอ้มีเสียง นั่นไง อีเวิง ขอปิดไฟเลยแวบ เปิดดิ เออโอเคมึงอยู่ โอเคจะอยู่ก็อยู่ไป ใบแจ้งเกิดอีนี่ใครเอ่ย ใช้เองได้ไหมเนี่ย เออ ทำหาอะไรเนี่ย ก็ทำหาอะไรอีกเนี่ย เออเดี๋ยวนะ อ่าขอไปเรื่อยๆเลยอะไรเนี่ยนี่จิบหัวแม่งเลย มันไม่มีอะไรให้อีกแล้วเหรอ มันไม่มี option เสริมให้อีกแล้วเหรอ อืมเปิดปิดไฟเล่นอยู่นั่นแหละค่าไฟบานชัวร์ ปะโถ มีอะไรให้เล่นอีกไหมเนี่ย ขยายจอมันเลย ขยายมัน โอเค นะครับ เธอไม่มีอะไรติดตัวมันเลยเหรอ เธอไม่มีตัวอะไรอะไรติดตัวมาเลยเหรอ ปะโถ คุณเธอ คุณเธอไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ให้กูทำอะไรดีเนี่ย แล้วเธอจะให้ฉันทำอะไร มีแค่ขวด งั่งๆขวดงั่งๆอยู่ขวดหนึ่ง เอ้ยปัญหานี้แก้ยาก ปัญหานี้มันแก้ยาก โอ้โออะไรนะ something ปิดไฟแม่งเลย ปิดไฟมันก็ยังอยู่ หรือว่าต้องเอาไอ้นี่มา เออไม่ได้ เอาไม่ได้ โอ้ปัญหานี่แหละผมคิดไม่หายคิดไม่ตกเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เอามาดู เอาไอ้ขวดเครื่องดื่มชูกำลังมา ให้กูทำอะไร และแล้วก็ทำหาอะไรไม่ได้แล้วกู ปัดโท อือ ดี เจออะไรเฮ้ยกุญแจ เซลรูม เปิดไฟขึ้นมาสิ แล้วกูทำอะไรต่อเดี๋ยว ออกไปข้างนอกได้ไหม ขอออกไปข้างนอกได้ไหม อ้าวเธอหายไป โอ้เพอร์ซีฟอ่านไม่ออกเว้ย เชือก กระดาษนี่ เก็บไว้ เราเจอโอ้รูปเด็ก ว้าว ใครเอาไป เชดเด้ อู้ ห้องสุดท้ายครับ The Safe Room โอเค เราจะเคลียร์กันแล้วนะฮะในเกมนี้ อะไรอ่ะ เออหนึ่งสองหนึ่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 ง โอ้โห ไม่มีเบาะแสกูเลยเหรอ แม่งเอ้ย ไม่มีเบาะแสอะไรกูเลยเหรอ อะไรอ่ะ สาม สี่ โอ้ พระเจ้า มีเบาะแสอะไรกูไหม แล้วนั่นอะไรเอ่ย กูกูเอ่ยไง เชดเด้อู้ อะไร จะมีใครทิ้งอะไรให้ไหม จะมีใครใจดีทิ้งอะไรให้กูไหมเนี่ย <coughs> หนึ่งเก้าเหรอ สองหนึ่ง ปีนี้มันอะไรเนี่ย อ่า อ่า ช่างยากเหลือเกิน อืมเลขอะไรดี สอง เจ็ด สามสอง ไม่ได้ หนึ่ง ห้า ห้า สองห้าห้าห้า เช็ดเด้ อะไรกันเนี่ย นี่พวกเองรวมหัวกันแกล้งกูเหรออุ อุ อ๋อ อ๋อเราย้อนกลับไปได้แล้ว นะฮะ แล้วเราก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ โอ้เสียงอะไร โอ้โหไม่มีอะไรให้แล้ว ไบเบิลไบเบิลไบเบิลจ๋าอยู่ไหนไบเบิลเอาพีไบเบิล เอ่อกลายเป็นว่าฉันมองไม่เห็นอะไรแล้ว no not bad สามหมอ ตุ๊กตาหมีอ่ะ ฉันทำอะไรได้ไหม แมรี่ หนึ่งเก้าหกสามเหรอ น่าสนน่าสน หนึ่งเก้าหกสามมันมีบอกอยู่ ห้องนี้ หรือจะเป็นไอ้นี่วะ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ไปเลย หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่แม่ไม่ได้ อ้าย puzzle เกมนี้มันยากอยู่จริงๆนะ เชือกนี่มีไว้ทำอะไรวะ ปิดให้ได้ ตูจะปิดให้ได้ <coughs> อ่าจะเอาเป็นว่ากูไม่เคลียร์เกมนี้แม่งเลยดีไหม อะไรอะหนึ่งเก้าหกสามเหรอ หนึ่งเก้าหกสามหนึ่งเก้าหกสามหนึ่งเก้าหกสาม โอเคเราจะลองใช้กันนะ keyword หนึ่ง เก้า โอ้ หก สามเอ๊ะไม่ได้ วายจะมีใครช่วยฉันได้ไหมเนี่ย ไปดูแต่ห้องแรกแม่งเลย เออ เออ year of birth มันเปิดไม่ได้ เออมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย อืม มีแต่ไอเนี่ยที่เปิดได้อย่างเดียวอะ โอ้ ยากจริงๆว่ะ รหัสนะ เออ กูก็ไม่จำเลยเนาะ อืมรถไฟ ตรงนี้หายไปแล้วอ่ะใต้เตียงกระดาษใต้เตียงหายไป อ๋อเพราะอีมือเด็กนั้นเอาไปนี่เอง โอเคจะทำอะไรดีแล้วขอขอคัดก่อนนะฮะ โอเคหลังจากที่ผมไปแอบไปดูมานะฮะก็เลยรู้ว่ารหัสต่อไปมันก็คือ หนึ่งเก้า สี่ อ่าแล้วต่อเจ็ดมั้ง น่าจะเจ็ดโอ้ เจ็ดเค เปิดได้แล้ว Why Why I have to die mom ทำไม ทำไมฉันถึงต้องตายแม่ I want to live ฉันต้องการที่จะอยู่ ไม่ Metal ไม่ อะไรสักอย่างโอ้โอ้โอ้ แวบแวบแวบ แวบแวบ อีเด็กเคียนี่ ไอแซด อืมหายไป โอ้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 มันโผล่หน้ากูชัวร์เลย เตรียมตกใจนะครับ เฮ้ย อีเหี้ยหาย เช็ดเด้หายไปไหน โอ้โอ้ โอ้ ปิดอย่างแรงเลยเวน เว็บ โอ้โหมึงทำให้กูตกใจได้ไหมเนี่ย เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ โอ้ ปิดหน้ามาจ้าเอ๋แน่ๆ ฮึบ เร็วๆที่ฟ้า หยุดเค หัวใจเราไม่ไหวแล้วนะ จ้าเอ๋ แค่นี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ใครชอบโอ้ Key to Special Room เจ็ด เค ได้ ห้องพิเศษแต่กูไม่เล่นโอเคก็สำหรับใครชอบก็กด ก็ใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบเก็บไว้ใครเกลียดใครเกลียด dislike ใครชอบมา subscribe นะฮะก็งงกับสโลแกนนี้เหลือเกินถ้าพูดผิดสักทีนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับ